ฉันยังมีเธออยู่ตรงนี้ แค่เพียงเห็นหน้ากัน ฉันก็อบอุ่นใจ แม้มีบางทีที่ขาดใจ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะดีกว่าไม่มี แล้ววันหนึ่งที่เธอไม่อยู่ ก็เหมือนชีวิตฉันขาดอะไรไป มันเหมือนหัวใจไม่สบาย ขาดเธอแล้วเหมือนจะขาดใจ หมดความเข้มแข็ง มันก็เหงาตั้งแต่เธอจากฉันไปเพิ่งรู้รักเธอ ก็วันนี้อยากให้เธอโปรดกลับมาได้ไหม ไม่มีเธอมันหายใจไม่ค่อยออก รู้เลยว่ามันอึดอัดใจ ไม่ว่าฉันจะอยู่ หรือจะไปตรงไหน ขอโทษที่เคยมีใส่ใจ โปรดจงให้อภัยที่ฉันเคยละเลย แล้ววันหนึ่ง เมื่อเธอไม่อยู่ ก็เหมือนชีวิตฉันขาดอะไรไป มันเหมือนหัวใจไม่สบาย ขาดเธอแล้วเหมือนจะขาดใจ หมดความเข้มแข็ง มันเงาเงาตั้งแต่เธอจากฉันไปเพิ่งรู้รักเธอ ก็วันนี้อยากให้เธอ โปรดกลับมาได้ไหม ไม่มีเธอมันหายใจไม่ค่อยออก ไม่มีเธอมันเหมือนหัวใจ เหมือนก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาร้องเพลงหายใจไม่ออกนะคะ ตามสัญญาค่ะ คือมีคนขอไว้ว่าอยากให้หนูร้องให้ฟัง ก็ร้องให้ฟังแล้วนะคะ อย่างอนกันนะ โอเอ๋ไปละ บ๊ายบาย